ไม่เป็นไรลองดูคร่าวๆ
โอเค อย่างเช่นแบบ ในตัว Workbench เนาะเราจะ create ตัว database ตัวใหม่ขึ้นมาครับ เราก็แค่เนี่ยครับ เข้ามาที่ตัว โมเดลเนี้ยเนาะ ตรงเนี้ย แล้วก็ กดเพิ่มมา แค่เนี้ยเราก็ได้ละ ง่ายไหม ก็คือในตัวหน้าต่างก็จะมีตัวของ มีไอตัว ER diagram ก็เป็นตัว diagram ตัวนี้จะเป็นไอรูปแบบจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร UML พอ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวนี้ก่อน แล้วก็ตัวไอ physical schema เดี๋ยวพี่จะอธิบายตัวไอ physical schema นี้ก่อนเนาะ ไอตัวหน้าต่างนี้ก็จะมีไอตัวเนี้ยเป็นตัว database ของเราในปกติถ้าเราเริ่มเขียนมามันก็จะชื่อ mydb เนาะ เนี่ย ตัว schema name ชื่อ mydb คือเราอยากเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้นะ สมมุติว่าชื่ออะไรดี pbdb นี่เออ แล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังแล้วกันเอานี่ก่อน โอเค ทีเนี้ยปกติเวลาเรา create table ใช่ไหม เรา create table นะเราจะใช้ตัวคำสั่งสคริปต์ใช่ไหม เราจะเขียนว่า create table อะไรก็ จำไม่ได้ละ ตัว SQL มันนะเนาะ แต่ทีเนี้ยในตัว Workbench นะก็จะง่ายขึ้นก็คือเนี่ยอย่าง add table ไหมกด add table มา มันก็จะมีตัว table ใหม่ขึ้นมาให้เลย
เดี๋ยวการ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะพิมพ์ SQL
นี่ table หนึ่งนี้เราอยากเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร สมมุติว่าเป็น เอออันนี้แหละ table หนึ่งนี่ก่อนเนาะ เนี่ย สมมติถ้าเราอยาก add column เราก็จะ add column ได้ตรงนี้เลย เห็นไหม เนี่ย ตรงนั้นมันจะมีคำว่ามองเห็นไหม มันจะมีคำว่า click to edit ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เล็กๆนะ ทำไงดีวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ขอบคุณมาก
อันนี้พอจะเห็นยัง เนาะ ทีเนี้ยไอตัวคอลัมน์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนได้ สมมติว่า data ไอตัว data type อาจจะเปลี่ยนเป็นจาก integer เป็นอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ย อย่างในนี้ก็จะมีที่จริงมีเยอะเลยแต่ว่า ในนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่ามันตัวมันใหญ่ เนี่ยมันจะมีแบบ หลายแบบเลยมีเป็น date time เป็น year เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ไอ้ floating number ไอ้ double พวกอะไรพวกเนี้ยครับ ก็จะมีในนี้หมดเลย เนาะเราก็เลือกเอาแทนที่เราจะไปนั่งเขียนตัวสคริปต์มันอะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบรูปแบบเนาะอย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยเป็น PK ก็คือเป็นตัว primary key เนาะ ถ้าเรา mark ตัวเนี้ยก็คือเราแสดงว่าเราจะเอาตัวเนี้ยเป็น primary key อย่างเงี้ย NN NN ก็คือเรียกว่าอะไร not null เออก็คือคอลัมน์เนี่ยจะไม่สามารถมีไอตัว null ได้เนาะ UQ UQ เป็นเขาเรียกว่า unique ก็คือในตัวไอตัวคอลัมน์เนี่ยข้อมูลแต่ละ row จะต้องไม่ซ้ำกันนะเป็น unique ไอ ไอ bin ก็จะเป็นไอตัว binary เนาะก็คือคอลัมน์นี้ก็จะเป็นข้อมูลเป็นรูปแบบ binary เนาะ UN unsigned ก็คือเป็นข้อมูลที่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเครื่องหมายเนาะ อย่างเช่นแบบ ตัวเลขอย่างเงี้ยใช่ไหม ปกติไอ integer ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเป็นตัวเลขมีทั้งหมด 8 บิตอย่างงี้ใช่ไหม มี 8 บิตอะปกติอะเราจะเผื่อไว้บิตหนึ่งสุดท้ายที่จะเป็นบอกว่าตัวเป็นบวกหรือเป็นลบใช่ไหม เออแต่ว่าถ้าเป็น unsigned ก็คือก็จะไม่มีเป็นลบเลยก็คือจะเป็นบวกอย่างเดียว ก็ปกติสมมุติว่าไอตัว unsigned ปกติเลขที่เราเก็บได้สมมติว่า 8 บิตใช่ไหมเราก็จะเก็บได้ตั้งแต่ลบ127ถึง127ใช่ไหมเพราะว่าเราใช้ 7 บิตแล้วก็อีกบิตหนึ่งบอกว่าไอเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบแต่ถ้าเป็น unsigned ก็คือจะ เป็นบวกทั้งหมดเลยก็คือตั้งแต่0จนถึง256เลยก็คือใช้ครบ 8 บิต เนาะ งงไหม ไม่งงเนาะน่าจะเคยเรียนกันมาละหรือเปล่า ไม่แน่ใจzero fill ก็คือถ้าเป็นอันนี้ก็คือจะ
Pattadon Man
เติมเขาเรียกว่าอะไรวะ
ชอบแบทแมน
เลขศูนย์ลงไปแทนตรงที่เป็น null อะเนาะ อ่ะ AI auto increment ก็คือถ้าเราติ๊กคอลัมน์นี้เป็น auto increment สมมุติว่าไอตัวเวลาเราจะ create ใหม่ใช่ไหม สมมุติเรา create ใหม่อะสมมติว่าคอลัมน์อันแรกเป็น1ใช่ไหมพอเราเพิ่มแถวใหม่อะเราเพิ่มข้อมูลตัวใหม่มาก็จะไอตัวเนี้ยคอลัมน์นี้ก็จะเป็น2เลข2อัตโนมัติเลย ถ้าเพิ่มใหม่ก็เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6เป็น7ไปเรื่อยๆอันนี้คือ auto increment ก็คือเราไม่ต้องแบบไปคีย์เองว่าแบบอันนี้เป็นอะไรมันก็จะเพิ่มให้แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวไอ generated column ตัวนี้ก็คือจะเป็นคอลัมน์ที่เกิดจากการ ไอ generate ขึ้นมาอย่างเช่นเราอาจจะคำนวณอย่างเช่นเรามีคอลัมน์ ของสมมติว่ามีราคาสินค้ากับ จำนวนสินค้าที่ซื้อเนาะ แล้วสมมติว่าเรามีไออีกคอลัมน์หนึ่งก็คือเป็นคอลัมน์ ทั้งหมดอ่ะก็คือเขาเรียกว่าอะไรราคาขาย total ทั้งหมดอ่ะ ก็คือเราจะเอาไอตัวราคาสินค้าใช่ไหมมาคูณกับตัว quantity มันอ่ะตัวเขาเรียกอะไรจำนวนมันเนาะ ก็จะได้ราคาเออถ้าเราติ๊กว่าเป็น generate column ก็คือเราก็จะบอกว่าไอคอลัมน์เนี่ยเท่ากับไอคอลัมน์นี้คูณคอลัมน์นี้อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเอาอันนี้บวกอันนี้ อันนี้ลบอันนี้หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ เนาะ มีใครงงไหม ก็ มันก็จะมีตัวนี้ด้วย เป็นไอเขาเรียกว่าอะไรตัว foreign key เนาะ ก็คือตัวนี้จะเป็นเอาไว้ทำ foreign key ขึ้นมาอย่างเช่น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปไหนแล้ว โอเคอ่ะสมมุติว่าเรามี table 1กับ table 2เนาะเดี๋ยวนะแป๊บนึง ขอเพิ่มตารางก่อน เฮ้ยหายไปไหนวะ อ้าว อ๋อ นี่นี่นี่ อ่ะสมมุติว่าเรามีไอตัวนี้เนาะเป็น K1 นี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นตัว foreign key เนาะ แล้วก็ตัว value อะไรก็แล้วแต่ อันนี้เดี๋ยวเป็น primary key ตรงนี้ เนาะ โอเค มา โอเค ตอนนี้เรามี table 2 table เนาะ ทีเนี้ยเราอยากให้ตัว foreign key เนี่ยเป็น มาโยงกับตารางนี้เนาะเป็น primary key ตัวนี้เนาะ ก็คือวิธีทำก็คือจะ หายไปแล้ว จอใหญ่มันทำอะไรไม่สะดวกนะ ก็คือเข้ามาตรงข้างล่างเนี่ยมันจะมีแท็บตรงนี้เนาะ foreign key เนี่ยเห็นไหม ทีเนี้ยเราก็จะ ตั้งชื่อ foreign key ก่อน อันนี้เดี๋ยวนะ ก็คือตัว foreign key นี้ก็จะเป็น foreign key ของ table 1 ไป table 2 เนาะ อันเนี้ย reference table ก็คือเราจะโยงเข้าตารางไหนก็คืออย่างที่เราบอกตอนแรกเราจะบอกว่าเอาตารางที่ 1 ไปตารางที่ 2 ใช่ไหม ทีนี้เราก็เลือกตัวคอลัมน์นี้เนาะ เดี๋ยวนะ โอเค เนี่ยแล้วก็เลือกตัวเนี้ย มันก็จะกลายเป็นไอตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็น foreign key อัตโนมัติ แต่ว่าต้องเช็คดีๆนะ อย่างเช่นอันเนี้ยพี่ไม่ได้เปลี่ยนตัว data type ให้มันเป็น data type เดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะ error ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็กลับไปเปลี่ยนตรงตัวคอลัมน์นี้ก่อนเนาะ ตัวที่ไม่ตรงก็คือตัว อันนี้ใช่ไหม อันนี้มันเป็น integer ใช่ไหม แต่ว่า เดี๋ยวนะ วุ่นวายวะ ตัวนี้เป็น integer เนาะ แต่ว่าดูใน table 2 เนาะ เอ้า ก็เป็น integer แล้วนี่ อ๋อ ไม่ใช่ ตัวนี้ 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 โทษ โทษ ตัวนี้ ตัว fk1 เนี่ย มันเป็นไอตัววาชาเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็น integer ก่อน เมื่อกี้เป็น not null ใช่ไหม อันนี้ เอ้ย ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องก็ได้ โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็น่าจะโยงกันได้ละ อันนี้ เห็นตรงเนี้ย reference column ก็คือตัวนี้เนาะ เนี่ย ทีนี้มันก็จะเชื่อมกันละ แค่นี้เอง แทนที่เราจะไปเขียนสคริปต์ create table reference from อะไร คือ อันนี้คือไม่ต้อง ก็คือทำแค่นี้เลย ก็คือในแล้วก็จะมีส่วนของตัวนี้ด้วย on update เป็นยังไง cascade ไหม อะไร set null หรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วแต่ ก็คือจะเซตได้ตรงนี้เลย ก็คือจะง่ายกว่า เรานั่งเขียนเองเนาะ อ่ะ ทีนี้ไอตัว physical schema หมดละ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกนี้พวก view อะไรก็ลองไปดูเองว่ามันทำอะไรได้บ้าง อย่างไอตัว schema privilege ก็คือเราจะสามารถเพิ่มได้ว่าใครสามารถเข้าถึง database ได้ตอนไหนบ้าง อันไหนบ้าง เนาะก็คือ get access อะเนาะ SQL script ก็คือสร้างสคริปต์ขึ้นมา อันนี้ไม่มีอะไร ตัวโน้ตก็คืออยากโน้ตอะไรก็แล้วแต่เราเนาะ หลักๆก็คือจะใช้ตัวนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่ให้ดูก็คือตัว ER diagram เนาะ ตัวนี้ก็ คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถ create table ได้เหมือนกันนะอันเนี้ย เนี่ย อันนี้คือเพิ่ม table 3 ก็คือเนี่ยเข้ามาที่ตรงเนี้ย เห็นไหม place a new table เนี่ย คือเราใช้ตัวไอตัวเขาเรียกอะไร ER diagram อะในการเพิ่ม table ได้เหมือนกัน เดี๋ยว โอเค เนี่ยแล้วเราก็จะเข้ามาแก้ไขตรงนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ง่ายๆก่อนนะ โอ้ แป๊บนึงนะ ไป โอเค อย่างตัว table 3เนาะก็จะมี เพิ่มคอลัมน์ก็เพิ่มคอลัมน์ก็เพิ่มเหมือนเดิม เนาะสมมตินี้เป็น PK เป็น primary key ใช่ไหม นะมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ primary key แล้วก็ สมมติว่านี้เป็น ตัว value 1แล้วกัน ก็ value 2ไอ้ที่พี่อยากให้ดูคือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เลย เห็นไหมที่เป็นรูปกุญแจเนี่ยกุญแจก็คือตัวเป็นไอตัวคอลัมน์เนี่ยเป็น primary key เนาะ เนี่ยชนิดมันก็จะบอกตรงนี้เลย ตัวอันนี้ value 1กับ value 2เห็นไหมว่ามันจะต่างกันว่าตรงเนี้ยมันเป็นสีขาวเนาะเป็นกรอบสีฟ้าขอบสีฟ้าเป็นสี่เหลี่ยมสีขาวแต่นี้จะเป็นสี่เหลี่ยมสีฟ้าเลย อันเนี้ย อันแรกอ่ะคือหมายความว่า คอลัมน์เนี่ยเป็น null ได้ อันเนี้ยหมายความว่าเป็น null ไม่ได้ not null เนาะ สีฟ้าเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วก็ จะเห็นว่ามันมีหน้าต่างแบบนี้ด้วย แต่ว่า อันนี้มันเล็กมาก เดี๋ยวนะผมต้องปรับ สกรีนแป๊บนึงเนาะมันเล็กไปแล้วมันออกมาไม่หมดมองไม่ค่อยเห็น คือเนี่ยมันจะคล้ายๆตัว ER diagram เหมือนกันเนาะ ตัวนี้จะแบบคล้ายๆกัน แต่ว่าวิธีแบบเวลาเราโยงอะไรมันจะต่างกันนิดนึง ก็คือปกติเราจะมีไอ้กรอบสี่เหลี่ยมที่เป็น entity ใช่ไหมอย่าง table นี้ก็คือเป็น entity หนึ่งอะ นึกออกไหม เออ table ตัวเนี้ยเป็น entity หนึ่งอันนี้เป็นอีก entity หนึ่งปกติเราจะมีไอ้ตัวสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมที่บอกว่า relationship เป็นแบบไหนอะไรเงี้ย ทีเนี้ยมันจะมีหน้าต่างข้างๆเนี่ยเห็นไหม เห็นใช่ไหม หน้าต่างด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเนี่ย111N 111N อะไรเนี่ย เออไอเนี่ยคือการโยง relationship มันจะโยงกันอย่างเงี้ย อย่างอันเนี้ย ไอตัวนี้วิธีอ่านนะก็คือ ไอตัวที่เป็นขีดขีดหลายอันเนี่ยคือหมายความว่าเป็น n นะ อันนี้จะเป็นหนึ่ง นึกออกไหม1 n ทีเนี้ยจะเห็นว่ามันมีอยู่สองแบบเนาะมันจะมี เอามีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนมีหนึ่งหนึ่งมีหนึ่ง n ก็ nm ก็มีทีนี้มันจะมีเส้นปะกับเส้น เขาเรียกเส้นอะไรเส้นทึบ เนี่ยมันจะมีเส้นปะกับเส้นทึบแบบนี้เนาะ อย่างอันเนี้ยอย่างนี้คือแบบถ้าเป็นอย่างเงี้ยสองด้านก็คือหนึ่งหนึ่งเนาะ อ่ะทีเนี้ยมันจะมีเส้นปะกับเส้นทึบเส้นปะเนี่ยคือ non identifying relationship ถ้านึกถึงไอตัวใน ER diagram เนาะมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่ไม่ซ้อนกันอะ นึกออกไหม อืม เออในยังมีใครแยกไม่ออกมั้ยไหมว่าระหว่างแบบ non identifying relationship กับไอ identifying relationship อะ ยังมีใครแยกไม่ออกไหม ที่เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแบบ มีหนึ่งหนึ่งชั้นกับสองชั้นอะ แยกออกเนาะ ถ้าแยกไม่ออกจะได้พูดเพิ่ม อ่ะ ถ้าเป็นแบบเส้นทึบอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวไอเขาเรียกว่า identifying relationship เนาะก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสองชั้นนะ แล้วนี่จะเห็นว่าเนี่ยเป็นสีแดง ถ้าสมมุติว่าเราโยง relationship มาเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะ create ไอตัว foreign key ให้อัตโนมัติเลย ง่ายไหม จริงทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไรละ มันมีแค่เนี้ย มันจะบอกว่าไง มันไม่ได้อันนั้นนะ
แต่ว่า เราได้ทำ forward engineering ให้ดูป่ะ
หมายถึงทำไอ้เนี่ย
หมายถึงออกมาเป็นตารางได้เลย
อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่น
คือสุดท้ายอ่ะพอวาดเสร็จใช่ป่ะ มันสามารถส่ง query ไปลงในข้อมูลได้เลย
อ๋อใช่ถ้างั้นอันนี้ผมบอกไปแล้ว เพราะว่าใช่ครับ เพราะตัวตารางเนี่ยไอตัวตารางที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันจะออกมาเป็นตัว database เราเลยนะ
ไม่ต้อง create
เออ ไม่ต้อง create แล้วอะ ไม่ต้องไปแบบที่พี่ทำตัวไอ physical schema เมื่อกี้ ถ้ามันออกมาเป็นเงี้ย มันจะเข้าไปอยู่ใน database แล้ว เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เนี่ยเห็นไหม table 3กับ table 4ที่เราทำมาเมื่อกี้มันออกมาละ มีใครสงสัยตรงไหนไหม
มีเส้นปะกับเส้น
อ่าเคอาจจะเคสใช่ไหม ไอ้คำว่า non identifying relationship อ่ะ มันคือการที่เราบอกว่า มันถ้าเป็นใน ER diagram มันจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอันเดียวเนาะ คือหมายความว่าไอ้สอง entity เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันไอ้ คือ ไงดีวะ identifying relationship คือไอ้เชื่อม primary key อ่ะ primary key ของอีกอันหนึ่งไอ้ที่นั่นเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะสี่เหลี่ยมสองอันซ้อนกันอ่ะ เออเป็น weak entity เออ identifying relationship จะเกี่ยวกับ weak entity ก็คือวิธีการเชื่อมก็คือถ้าคิดง่ายๆอ่ะแบบอารมณ์แบบเหมือนแบบ ยังไงดีวะ อันนี้พี่สมมติว่าเป็นหนังสือแล้วกันเนาะเป็นร้านหนังสืออะ ร้านหนังสือกับคนไปซื้อหนังสืออย่างเงี้ย อ่ะถ้าคนซื้อหนังสือถ้าแบบมีคนซื้อหนังสือออกก็คือจะมีลูกค้ากับนึกออกไหม database เราก็จะมีลูกค้ากับหนังสือถูกไหม ทั้งสองอันเนี้ยอยู่แยกกันได้ไหม มันอยู่แยกกันได้มันอยู่แยกกันได้ใช่ไหม เออถ้าสมมุติมันเชื่อมกันอ่ะมันเขาจะเรียกว่า non identifying relationship ก็คือมันเป็นสองอันที่มันแยกอยู่ด้วยกันได้ ก็คือ primary key ก็จะเป็นคนละตัวกันเลยถูกไหม primary key ของลูกค้าก็จะเป็นของลูกค้า primary key ของไอตัวหนังสือจะเป็นของหนังสือใช่ไหม แต่หนังสือกับผู้แต่งอ่ะ สมมุติว่าเรามี ไอ table อีกอันหนึ่งคือผู้แต่งหนังสืออะ ไอหนังสือไอหนังสืออะมันไม่มีผู้แต่งได้ไหม งงไหมหนังสือไม่มีผู้แต่งได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมเอออันเนี้ยเขาเรียก identifying relationship เพราะฉะนั้นน่ะไอตัวหนังสือจะเป็น weak entity ของตัว other อีกทีพี่พูดถูกไหม ถ้าเราทำ database ถูกไหมเพราะว่าหนังสืออะ มันจะต้องถ้าสมมติเราสร้าง primary key ก็คือมี key ของหนังสือแล้วก็ key ของตัว มันอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่เคลียร์แต่ว่ามันจะประมาณเนี้ยเออถ้าสมมุติเราสร้างตัวแล้วก็จะเป็น primary key ก็จะมีตัวของตัว author กับตัว หนังสือด้วยอย่างเงี้ย พอเข้าใจไหม ก็คือตัวที่เป็น identifying relationship ก็คือตัวที่มี primary key เป็นของคนอื่นนะที่ไม่มี primary key เป็นของตัวเองอะ เนาะคล้ายๆ weak entity ของ ER diagram อ่ะมีใครสงสัยตรงไหนอีกไหม ไม่มีใช่ไหมก็คงไม่มีอะไรแล้วอะ ถ้าว่างๆก็ลองไปเล่นดูก็ได้ มันไม่ยากง่ายดี เหมือนทุกคนนั่งงง มีอะไรสงสัยป่ะ
ก็ ตาราง
เออนี่ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันไอตัว null กับ not null ของตัว foreign key เนาะ อย่างในเนี้ย foreign key ถ้าเป็น not null ก็จะเป็นสีแดงอย่างเงี้ยเนาะถ้าไม่เป็นถ้าเป็น null ได้อะก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นกรอบสีแดง เห็นไหมพอเป็น null ตัวสัญลักษณ์นี้จะเปลี่ยนเนาะเห็นไหม0 1ก็คือเป็น null ได้ ถ้าใน ER diagram ถ้าคนเขียนที่เขียนเป็นแบบ min max อ่ะ ก็จะเป็น0 0แล้วก็1อย่างเงี้ย มีใครใช้เขียน min max อย่างนี้ไหม ถ้าเป็น ER diagram ก็คือเป็นเหมือนขีดเส้นเดียวอ่ะ ถ้าเป็น not null ก็เหมือนขีดสองเส้นอ่ะ เนาะก็คือต้องมี not null ไม่มีไม่ได้ มีอย่างน้อยหนึ่ง หมดละมีใครสงสัยตรงไหนมั้ง ไม่มีอะไร
โอเคครับ เรียบร้อย ก็เจอกัน อีกก็ อังคารหน้า แล้วก็จบ โอเคครับขอบคุณครับ
คือ
โอเคครับ